แจ้งมาก็มาถึง
แต่ตรงนี้มันเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์
ก็มีรถเทศบาลนครรังสิตคันหนึ่งกำลัง
อ๋อที่ที่คนนั้นที่เขาบอก
ฉีด ต้านไฟอยู่แล้วก็มี
หลังตลาดรังสิตครับหลังตลาดรังสิต
แล้วแล้วที่ที่ช่วยเขาเนี่ยได้อะไรมาบ้างครับ
ที่รถค่ะ
ได้ถังแก๊สพี่
ถังแก๊สด้วยเหรอ
ครับเอาถังแก๊สออกมาก่อนกลัวมันระเบิดต่อพี่
อ๋อไปยกมาจากตรงไหนครับเนี่ย
ในบ้านเลยพี่
อ๋อในบ้าน
ครับแล้วก็ช่วยพี่บ้านข้างๆนี่เอารถมอเตอร์ไซค์เอาอะไรออกมาครับ
อ่าอ๋อก็ป้องกันเพราะว่าแก๊สมันอันตรายเนาะ
ครับผมครับกลัวแก๊สระเบิด
ครับ ครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าเห็นเหตุการณ์ไหมครับผม
ก็ ผมมันมันมันผมมาทิ้งขยะตรงนี้ครับ
อ๋อมาทิ้งขยะครับ
แล้วครับแล้วพอดีเห็นเหมือนไฟมันช็อตครับ มันมันระเบิดแล้วก็เห็นไฟมันหยดลง
อ่า
แล้วก็ไฟมันลุกขึ้นผมก็เลย ได้แค่นั้นก็เลยรีบวิ่งมาเนี่ยครับ มาเรียกแม่บ้านบ้านเรียกตะโกนเรียกกันหมดเลยครับ
อ๋อข้างๆบ้าน นั้นในระหว่างนั้นพี่กำลังจะมาทิ้งขยะใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำลังทิ้งขยะอยู่ตรงนี้ครับนี่เนี่ยเนี่ยตรงแยกตรงนี้พอดีรถผมมันจอดเลยนะ
อ๋อ ครับ ครับเอ่อพี่พี่พักอยู่ตรงไหนครับในระหว่างที่มาทิ้งขยะนะ
ผม อันนี้บ้านแม่ที่อยู่ตรงนี้แต่ผมเจ้าของร้านนะครับ
แม่เจ้าของร้านที่พวกหนู
แต่
อ๋อไม่เจ้าของร้าน
ทำงานอยู่อะค่ะ
ผมร้านที่ทำงานอยู่ไอ้ตรงซ่อมสร้างครับ
อ่า อ๋อก็เลยมาทิ้งขยะ
ครับ
เอ่อในระหว่างเกิดเหตุการณ์นั้นนะมันมันเป็นลักษณะยังไงนะ
มันเหมือนไฟช็อตครับพี่
มันหม้อระเบิด
ไฟช็อต
หม้อหม้อหม้อเหมือนหม้อแปลงระเบิดอะไรประมาณข้างข้างครับข้างในครับข้างใน
ในในคูหานั่นเหรอครับ อ๋อข้างใน
ครับ
อ๋อได้ยินเสียงระเบิด
ครับ
อ่าแล้วไฟ
ครับ
ผม
ก็ลุก
แล้วก็เห็นไฟมันหยด ผมยืนอยู่ท้ายรถกระบะผม
อ่า
พอเห็น อันนี้แล้วก็เลยแบบประมาณว่า รีบวิ่งบอกน้องบอกว่า
ครับ
ไฟไฟมันไหม้ไฟมันไหม้
อ่าอ๋อในในระหว่างนั้นก็ พี่ทำยังไงครับ
ก็รีบวิ่งมา
ไปบอก
พยายามมาเรียกแม่แหละครับ
อ่า
เพราะว่าแกคนแก่อยู่สองคนครับพ่อกับแม่
อ๋อคนแก่อยู่สองคนเออพอทราบไหมว่าเอ่อที่ไฟไหม้อยู่ตอนเนี้ยเขาตึกตึกนั้นเขาทำอะไรครับ
น่าจะเป็นโกดังส่งของหรืออะไร มีลังกระดาษเยอะครับ
อ๋อร้านกระดาษเยอะนะครับ
ครับเป็นเป็นเหมือนว่าแพ็คของส่งอะไรประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
พวก
ที่ที่
อ๋อ
เครื่องสำอางไหม
ผ่านมา ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ประมาณนี้แหละ
ช่วงที่เกิดเหตุอะมีมีคนอยู่ข้างในไหมพอพอเห็นไหมครับ
ไม่ไม่ไม่มีครับ
บ้านบ้านที่เกิดเหตุนะไม่มีคนอยู่
ไม่มีครับบ้านหลังนี้ไม่มี
อ๋อไม่มีคนอยู่อ๋อไม่มีใครจากบ้านเลย
เพราะว่าถามถามเฮียร้านข้างๆร้านศาลเจ้าขายของศาลเจ้านี่แกบอกว่าไม่มีคนพัก
คือเจ้า
อ๋อไม่มีคนพัก
มีแต่รถจอด
อ๋อมีรถจอด
ครับ
อ๋อ